โอเค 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 ก็สวัสดีทุกท่านทุกท่านวันนี้เสียงเบาไปหน่อย วันนี้เสียงเบาไปหน่อย โอเค วันนี้เสียงเบาไปหน่อย มีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัย โอเค วันนี้มีคนบอกว่าให้สอนทำเหมือนปกแชแนลอะ โอเค ก็อย่างแรกคือต้องมีแอปอะไรนะ ไปไปไป เนี่ย อันเนี้ย เอ ไอ เอ็น อะ เข้า เข้า Play Store แล้วพิมพ์ เอ ไอ เอ็น มันก็ขึ้นแล้ว เอ ไอ เอ็น และกดอันแรก โอเค นี่อันที่เพิ่งทำ นี่จะเปลี่ยนเป็นสกรีน ทำท่าทางอย่างไรก็ได้แต่ขอให้มือเปล่า แต่อย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ ดาบใต้ท้องแล้วสักเพลงอะไรก็ไม่รู้โอสมาคมกลุ่มนาลืม โอ้ยทำยากจังวะ ปวดแขนสิเฟ้ย โอเค กี่ทีเนี่ยหนึ่งที โอเค ไอไอหาอีกแขนหนึ่งอีกข้างหนึ่งเฮ้ย มีสองแอปต้องมีสองแอป เออ แต่งเองขำเอง แล้วก็เอาภาพพื้นหลัง ภาพพื้นหลัง เป็นอันนี้ สีสี เอาขอสี สีนี้ก็ได้ โอเค แล้วก็ เชตุ่มเป๊ะ แล้วก็เชตุ่มเป๊ะ โอเค ภาพนี้ไม่ต้องไปดู เมื่อกี้คือ <laughs> โอเค แล้วก็กดนี่ อาจจะ what the fuck มันจะพันเพี้ยนนิดหน่อยโอเค แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้เหมือนภาพที่เห็นทำไปโอเค แล้วก็ทำแบบนี้ อือหือ รูปนี้แหละที่เคยทำ เอาไว้บนนี้เลย ขอใหญ่กว่านี้หน่อย แป๊บ อือหือ โอเค นี่ แล้วก็อะไรจะเพิ่มเติมก็แล้วแต่เลย ว่าผมจะเพิ่มเติมด้วยดี ตรงนี้อ่ะ ไม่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  ก็เติมอะไรดีเติมนี้ดีกว่าฟุบ นี่มือตรงนี้ หันแบบนี้ใหญ่ไปใหญ่ไป โอเค แล้วก็กดเซฟ โอเค แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ส่วนนี้ก็บายบาย ส่วนไอ้รูปที่ยิ้มตรงนี้คือ รูปผมเอง <laughs> รูปผมเองนี่แหละ อันนี้ก็น้อง เออ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยว อย่าไปยุ่ง อย่าไปดู ใคร ใครขอไอดีไลน์ไม่ให้นะ บอกไว้ก่อน ก็ต้องมีสองแอปนี้ ก็สองนี้บายบาย ก็สอนเสร็จแล้ว โอเค บายบาย